Meitu 101 ตอนที่ 3 วิธีซื้อ VIP ID บน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมินว่า IT 25 ชั่วโมงผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการสมัครซื้อ ID นะครับของ meitu นั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัว i ขวามือบนของคลิปนี้นะครับ จะมี playlist นะครับสอนวิดีโอมากมายเลยนะจ้า โอเค เปิดโปรแกรม meitu ได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้าต่างนี้แล้วนะครับ ให้สังเกตนะครับ กระเป๋าด้านบนสุดนะครับ จะมีรูปเล็กๆนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ถ้าเรานะครับสมัครสมาชิกเราก็สามารถดาวน์โหลดนะครับ พวก template ต่างๆได้นะครับ บางอย่างก็จะฟรีนะครับ บางอย่างก็ไม่ฟรีนั่นเอง ก็จะมีหมวดหมู่ด้วยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ค่อนข้างเยอะมากอ่ะ เนี่ยถ้าเราสมัครนะครับ กดที่รูปหน้าคนนะครับ ด้านบนสุดของจอทางขวานั่นเอง กดเข้ามานะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ เวลาซื้อแล้วก็นะดูก่อนนะ ถ้าแบบเป็นเดือนก็ด้านบนนะครับ นะครับ ถ้าแบบ season นะครับ ก็กดอันล่างนะจ๊ะ ราคาก็จะต่างกันนะครับเนี่ยกดไปครับ มันก็จะถามว่าให้เราซื้อไหมนะครับแต่เราต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ ประมาณนี้นะจ๊ะ ส่วนลงทะเบียน login ก็นะ ไปดูคลิปที่แล้วนะครับ สอนไว้แล้วนะ ว่าสามารถ login ยังไงนะครับ โอเค ก็ไม่ยากนะครับนี่ฮะ สิทธิพิเศษนะครับ ตามนี้เลยนะจ๊ะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ